สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะแอนมาพร้อมกับ everestsport รุ่นเพิ่มแพ็กเกจไปคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าจัดทรงให้ดูตัวท็อปมากที่สุด detail ตัวรถคันนี้จะมีอะไรกันบ้าง จะพาไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ford By Annie เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยนะคะ ไปค่ะไม่ช้าคันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,580,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งบางชิ้นนะคะ ติดตั้งโดยการติดเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าเรนดอนให้แบบนี้ ตัวกระจังหน้าเขาจะมีไฟนะคะ LED ที่ชุดชิ้นงานนะคะ แล้วมาพร้อมไฟ LED T-bar คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลำแสงสีเหลือง ลูกค้าสามารถ request ได้ อยากได้เป็นสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้สังเกตกระจังหน้าเขาจะมีกิมมิกนะคะ จะเล่นสี two-tone แบบนี้ค่ะ ตัดสลับกันเนาะ และมาพร้อมกับ part Wildtrak อันนี้แอนเบิร์กของศูนย์แท้นะคะ ทุกคนติดให้รอบคัน part แท้จะมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดนะ ไฟหน้าคันนี้ทำเป็นโคม smoke ให้นะคะ และเพิ่มครอบไฟหน้าเอเวอเรสต์ให้นะคะ แบบนี้เลย พอเพิ่มครอบไฟหน้าแล้วก็ยังเห็นในส่วนของไฟ LED รูปทรง C-clamp อยู่นะคะ ด้านล่างค่ะ ติดตั้งให้เป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ทรง V2 นะคะ แบบนี้ชุดชิ้นงานนะคะ จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าใช่ไหม ก็จะเว้นเว้าไว้ให้ทุกจุด รวมถึง fog lamp ที่ให้ลำแสงสีขาวเป็น LED หมดเลยนะ เรดาร์ตรวจจับคนเดินถนน ระบบเบรกอัตโนมัติก็มีมาให้นะคะ มีกล้อง 360 องศามาให้รอบคันด้วยค่ะทุกคน ด้านข้างติดตั้งเป็นชุดคิ้วล้อ คันนี้จะมีขนาด 4 นิ้ว ลูกค้าเลือกได้แบบแนบกับตัวถังหรือ 4 นิ้วนะคะ แต่คันนี้เปลี่ยนจัดทรงเนาะก็เลยติดเพิ่มออกมาให้มันนูนขึ้นมานิดนึง ชุดชิ้นงานแอนจะเป็นขอบยางหมดเลยเห็นไหม ไม่มีการซีลซิลิโคนนะคะ เป็น part งานแท้ จับคู่กับล้อ A Vampire รัดด้วยยางโตโยไท Open Country ลูกค้าเลือกซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 นะคะ ก็จะหนานิดนึงเนาะ แล้วก็ความกว้างก็จะอยู่ที่ 55 นะคะ ขนาดรอบวง 20 นิ้ว ก็ดูเข้ารูปเข้าทรงมากขึ้น ถ้าสมมติว่าเราติดชุดคิ้วล้อออกมาแล้วเราไม่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง รถก็จะดูไม่เข้ารูปเข้าทรงนะคะ ล้อจะหุบเข้าไปใน body รถนะคะทุกคน part ด้านข้างก็คือ part Wildtrak ตรงนี้ที่แอนติดตั้งเพิ่มให้ เบิกของแท้จากศูนย์นะคะ จัดทรงได้แบบนี้เลย ส่วนอื่นๆก็จะเป็นสีดำเงามาให้ มีกล้องด้านข้าง มีใบสปอร์ตเตือนจุดอับมาให้ เบ้ารองมือนะคะ คันนี้ติดตั้งเพิ่มให้ด้วยค่ะทุกคน มีอะไรอีกมาภายในตัวรถนะมาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ 6 ทิศทางพร้อมระบบปรับดูหลังให้ 2 ตำแหน่งค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ ให้คู่หน้าด้วยค่ะ เบาะหนังสีดำแบบนี้มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกเลยนะคะทุกคน แล้วมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ ตรงกลางเนี่ยให้มาขนาดใหญ่มาก size wall เนี่ยเท่ากับ iPad เลยค่ะทุกคน ขนาด 12 นิ้ว เป็น Sync 4A รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะ ไม่ต้องเสียบสายนะคะ Connect ได้เลย มี Ford Pass Connect มีบริการโทรช่วยเหลือฉุกเฉินเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุด้วย มี 2 เงื่อนไขคือ Airbag คู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน เขาจะโทรออกไปที่ศูนย์นเรนทรให้อัตโนมัติเลย Wireless Charge ไร้สายช่องเสียบ USB Type A Type C มีให้ระบบแอร์เป็น Air Auto แล้วนะคะ จับคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed ค่ะทุกคน ปรับ manual ได้ เบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้ และเป็นรถขับ 2 ที่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกสูงถึง 4 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดถนนลื่น หรือโหมดลากพ่วง มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ปรับระดับได้ 4 ระดับนะคะ แล้วก็ปรับได้ตามโหมดการขับขี่ที่ลูกค้าเลือกที่แอนพูดไปเมื่อกี้ด้วย Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go มีให้นะคะ เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่ง ชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้านะคะ แล้วก็ตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าได้ 4 ระยะ ส่วนตรงนี้ ใช้ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ รับสายวางสายผ่านโทรศัพท์ได้ multifunction ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วคันนี้ต้องบอกว่าเป็นดิจิตอล 100%แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถตั้งค่าหน้าจอดิจิตอล ตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ ระบบสตาร์ทเป็น push start แล้วนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำแบบนี้ให้คู่หน้าได้ สามารถใส่แก้วเยติได้นะคะทุกคน แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นออโต้ก็ใช้งานง่ายเพียงแค่หมุน ออโต้ทุกอย่างนะคะ กระจกมองข้างทุกอย่างปรับออโต้หมด พรมค่ะ คันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลเดินด้ายสีทอง ดู luxury มากๆเลยค่ะ แบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ มีให้เลือกหลายสี ลูกค้าสามารถขอดูสีกับแอนได้นะคะ ด้านบนติดตั้งเป็นคิ้วกันสาดแท้ของศูนย์ให้ ต้องบอกว่าของแท้ทั้งคันนะคะ ค่าท้ายเอเวอเรสต์แบบมีไฟ ไฟจะไม่ติดตลอดเวลา ถ้าลูกค้าขับรถปกตินี่คือการเปิดไฟปกตินะคะ ถ้าเหยียบเบรกนะคะ ไฟตรงเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นสีแดง ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังไฟจะเป็นสีขาวค่ะทุกคน กล้องมองหลังยังอยู่เหมือนเดิม ตำแหน่งเดิม part อะคริลิก Wildtrak นี่ที่เบิกเพิ่มให้อะคริลิก 4x4 เบิกเพิ่มให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าคันนี้กว้างขนาดไหน นี่คือท่อเดิมที่แอนคืนให้กับทางลูกค้านะคะ กระจังหน้าเดิม แผ่นกันกระแทกเดิมนะคะ แบบนี้ ลูกค้าจะสงสัยว่าแผ่นกันกระแทกเนี่ยทำไมแอนถึงเปลี่ยนให้ เพราะของเดิมเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นเหล็กให้นะคะ เบิก part ผ่านศูนย์อีกเหมือนเดิม แม่แรงล้อไหลอยู่ด้านใน เวลาที่ลูกค้าจะใช้งานต้องเปิดภายในห้องโดยสาร และด้านหลังนี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะทุกคน part งานแท้จะมีเพจคำว่าวิกเตอร์ติดมาให้ที่ชุดชิ้นงานแบบนี้ เห็นไหมนี่คืองานแท้นะคะ และยังมาพร้อมกับนี่เลยท่อ HKS ค่ะ เป็นท่อคู่นะคะทุกคน ปลายคาร์บอนแบบนี้ คันนี้ติดตั้งท่อเป็น Euro 5 นะคะ เวลาที่เราจะติดตั้งท่อเราต้องดูตัวรถเราด้วย เราไม่ใช่ว่าเราจะจับท่ออะไรมาใส่ก็ได้เนาะ ต้องดูว่าเขาเป็น Euro 4 หรือ Euro 5 นะคะ Euro 5 เนี่ยก็คือจะต้องเติม AdBlue แล้ว ฝาถังน้ำมันกด auto แบบนี้ จะมีในส่วนของน้ำมันแล้วก็น้ำยา AdBlue เนาะ เวลาที่ AdBlue หมดอะค่ะ เขาจะแจ้งเตือนผ่านหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วที่แอนบอกเมื่อกี้นะคะทุกคน แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ซื้อไปแล้วคุ้มค่าที่สุดนะคะ ราคาจับต้องง่ายที่สุด แล้วก็จัดทรงหล่อเยอะที่สุดด้วยสำหรับช่อง YouTube ของแอนเนาะ ก็สามารถย้อนหลังดูแบบชุดแต่งอื่นๆได้นะคะที่ Channel Ford by Annie เลยนะคะ แล้วก็แอนจะมี บริการนะคะ ส่งมอบรถ บริการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับแอนได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ สบายใจได้หายห่วง วันนี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ หากลูกค้าท่านใดอยากขับคันนี้แล้ว ยกหูสายตรงหาแอนได้เลยที่เบอร์ 098 539 9665 แอนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย